นั้น2 กิโลแรก ไม่ทำตามกระแสนะครับ ไม่ทำตาม สิ่งเร้ารอบข้างนะ ให้เป็นไปตามการซ้อมของตัวเองซะ เห็นไหมครับ สำหรับฮาล์ฟ5 กิโลแรกขอให้ไม่เร็วกว่าการซ้อมนะครับ5 กิโลแรกนะครับขอให้ไม่เร็วกว่าการซ้อม5 กิโลที่2ขอให้ใช้ความเร็วในการซ้อม5 กิโลที่3คือ5 กิโลที่จับจังหวะการวิ่ง ถ้ามันไปได้ดีอยู่ ก็คงความเร็วหรือคงจังหวะไว้5 กิโลสุดท้ายวิ่งเพื่อคนที่เรารัก ถึงตอนนั้นเราอาจจะวิ่งไม่ออกเมื่อเราคิดถึงคนที่เรารัก เราอาจจะวิ่งวิ่งอยู่แล้วเราก็บอกว่ามึงไม่น่ามาอยู่ในหัวสมองกูเลย กำลังวิ่งดีๆอยู่ แต่จริงๆวิ่งให้คนที่เรารักครับเราจะวิ่งได้มีความสุขมากเลยอย่างน้อยที่สุดถ้าเขามารอเราอยู่ที่เส้นชัย มันเป็นอะไรที่ วิเศษสุดๆจริงไหมโดยเฉพาะคนที่กำลังจีบกันใหม่ๆ โอเค